ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฟรัง CGFZ นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะ มาเล่นเกม Friday Night Funkin' นั่นเอง เอ่อครับ part ที่แล้วเราไปถึง week ที่ สิบสอง ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน week สามในโหมด Pixel นะคะก็อันนี้ผมก็ลองเล่นไปแล้ว ซึ่งด่านนี้ผมถนัดมากๆนะฮะ แล้วก็เอ่ออันนี้คือจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันมันมีเนื้อร้องยังไง เพราะว่าไม่ได้เล่นนานละ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด Easy ก่อนนะคะ เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยว หก week แรกจะทำเป็น Easy แล้วก็หก week ที่สองก็คือจะจะเป็นโหมด Normal แล้วก็หก week สุดท้ายก็คือจะเป็นโหมด Hard อ่ะ ไปเริ่มกันเลย อืมผมชอบเสียงเพลงตอนเปิดอะไรเงี้ย ตอนเปิด มา เดี๋ยวขออนุญาตถือ ถือ ถือ iPad นี่ก็แล้วกันนะ เพราะมันถนัดนะ อืมมา มาแล้ว นี่ไงพิกเซล อืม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 มาอย่าอย่าอย่าอืม ไม่พลาด เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไม่พลาดเลยสักครั้ง เห็นไหมเอาไว้ <laughs> อันนี้ไม่ดับเบิลเอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา มิดแล้วครับ มิดแล้วครับคือชอบเพลงนี้มาก เฮ้ย อืม อยู่แล้วอะเนาะ ผ่านตั้งแต่เว็บแรกอะครับ คือพอดีมันง่ายเกินไปอะครับน้องๆ แบบอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนมันค้าง ไอ้ที่เห็นกล้องมันเงยขึ้นเงยลงไม่ใช่หรอก ผมถือไอ้ iPad อยู่เนี่ย ตั้งไม่ได้เพราะว่าเล่นไม่ถนัด เนาะ อันนี้อันนี้ไม่ค่อยถูกใจเพลงเนี้ย เนาะ ก็อันนี้ก็กลางๆ อันนี้ก็หมด easy เนาะ ไม่สิเอออันนี้มันชื่อพิโคไม่ใช่พิกโซเออ มันเป็นตัว ซี โอ นะฮะ ซี โอ นะฮะโอ้ยโทษ โอ้ยโอ้ภาคสอง นั่นไงนึกแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ไม่น่าโม้เลย โม้ทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที อืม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  มา มา ทำไมรู้สึกว่ามันต่างจากเดิมเนี่ย รู้สึกว่าปกติโน้ตมันไม่ได้อยู่อย่างนี้นี่ น้องไม่ถูกเหมือนกัน เอาเอากดเอารีบกดไปหน่อยโอ้โห คือเกมเนี้ยมันเป็นตัวฝึกสมาธิคุณได้ดีมากถ้าคุณวอกแวกนี่คือแบบโอ้พลาดหมดเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่น่าคุยก่อนเลย หมดชื่อเสียง ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ค่อยเอาจริงมากอะเนาะถ้าเป็น normal นี่คือเอาจริงหนักๆเฮ้ยจริงถ้าใครไม่เชื่อก็รอติดตามเลยนะครับ เร็ว รออยู่ เพลงต่อมา มาแล้วมาแล้ว อ๋ออันนี้อันนี้ผมจำได้โคตรชอบ เพลงนี้ เพลงนี้คือผมชอบที่สุดแล้วล่ะให้อันดับหนึ่งเลยอันเนี้ย ถ้าไม่นับเป็นแบบใส่มอดอะเนาะ นี่ เมื่อกี้เฉียดไปเฉียดไปเมื่อกี้ โอ้ โมา มา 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 เอาดิ อย่าให้พี่เอาจริง เอาเฮ้ยเธอ บอกแล้วอย่าให้พี่เอาจริงกับน้อง อืมเหลืออยู่นิดเดียวในขีดโอ้ หมื่นแปดพันเก้าร้อยเอ้ยหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบนะ ทำสกอร์ได้ดี เนาะ อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีก week หนึ่งเลยก็แล้วกัน week ที่สี่ Mommy must murder โอ้ย ถือกล้องถือไม่ถนัดเลย เออ เออ แค่ย้ายขยับโต๊ะขึ้นมาเนี่ย เออ ง่ายอยู่เนี่ย เออ น่ารำนาน มา มา นี่มัน โอ้ เอ้ย ได้อยู่ แปดร้อยห้าสิบ กดไม่เป๊ะ โอ้ Murder Mom นี่คือยาก ยากแล้วนะ ยากสุดที่เคยเจอ เอาแล้วกด จะกดขึ้น แต่กดล่าง อ้อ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  อืม ตุ๊ดระเบิด โอ้โห เอาเอาเอา โอ้โหรวน เออรวน เราเนี่ยรวน คือของ Murder Mom นี่คือแบบ จะจะออกเสียงยาวเป็นพิเศษนะ แล้วก็โยกซ้ายขวา เนี่ยจะออกเสียงยาวจะเออของ Murder Mom เอาเอาเอา โอ้โห โคตรยาก โคตรยากจริงทุกคน ยากมากเลย อ่ะ ยากแต่ว่าดันคะแนนได้เยอะอยู่ แต่ว่าเวฟสองเนี่ย ไม่ได้แน่นอน นี่เล่นบนที่นอนนะ ก็เลยถือกล้องแบบไม่ค่อยถนัด เหมือนโต๊ะ โต๊ะรกวันนี้ก็เลย ไม่จัดก่อน มา ยาย <laughs> คุณยาย เอาไม่ใช่ยายเหรอ เอ้า โอ้กดไม่ทัน เอากดกด รวนหมด รวนหมด ผมรีบอ่านดีกว่า โอ้รวนรวนรวนโอ้ยอ่ะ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 เออเออ เอาเรื่อง มาเรื่องครับมัม หรือจะเรียกยายเท่าก็ได้ โอ้กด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 อ่ะกดอ่ะ แล้วแล้วคำสาปคำสาป คำสาปคำสาปคุณยายเริ่มตื่นแล้วเอา แช่งซะเรากดไม่โดนเลย โอ้โห ขอโทษครับที่ลบหลู่ อืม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  อืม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  อืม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  อืม เกือบไปทุกคน ยากอยู่นะ ผมว่ายากอยู่ เห็นอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยยากนะ เอามาเว็บสุดท้าย
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You.